ไปต่อไม่ได้นะฮะ ขึ้นมาทำไมเนี่ย โถ ตกใจ อะไรเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะฮะ เราจะไปตามหา Stronghold กันนะฮะ หรือ The End นั่นเองฮะ ซึ่งการตามหานั้นนะฮะ เราจะต้องใช้ไอเทมที่มีชื่อว่า Eye of Ender นั่นเองฮะ ซึ่งวิธีการทำ Eye of Ender นั้นนะครับ เราจะต้องใช้ Ender Pearl นะฮะ ที่ได้จาก Enderman ไว้ข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ Blast Powder นะฮะ จากแท่งไฟนั่นเองนะฮะ มาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น Eye of Ender นะฮะ Eye of Ender นะฮะ บางคนคือเวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะมีสิทธิ์ที่ว่าแบบมันจะไอเทมมันจะแตกก็มีเหมือนกันนะฮะ โอเคฮะ วิธีการใช้งานนะฮะ เราจะต้องอันดับแรกเลยเนี่ย เราจะต้องทดลองเนี่ยปาตามสถานที่ต่างๆนะฮะ แล้วมันจะไอพวกไอเนี่ยไอเทม Eye of Ender เนี่ยฮะ มันจะนำพาเราไปยังจุดจบของเกมนะฮะ ซึ่งเราจะเริ่มกันที่บนหลังคาบ้านของเรา ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ บนหลังคาตรงไหนเนี่ย โอเคที่พื้นนะฮะ เราลองปานะฮะว่ามันจะไปที่ไหนนะฮะ หลังจากครั้งก่อนตรงนู้นมันไปที่บริเวณตรง 7-Eleven ตรงนั้นนะฮะลองปาดูนะฮะ 1 2 3 โอเคฮะ มันไปที่ตรงนู้นนะฮะ โอเค ถ้ามันตกเราก็สามารถ reuse มันได้นะฮะใช้มันซ้ำอีกครั้งหนึ่งโอเคฮะ เก็บ เราลองไปสถานที่อื่นดูฮะ ว่าแบบเผื่อมันจะแบบ เอ้ย ทำไมไม่ตาย ตกใจหมาเลยเมื่อกี้ โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองมาปาบริเวณตรง slime farm ของเราดูแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะ มีผลยังไงนะฮะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปเอาดาบไฟก่อนแล้วกันนะฮะ แป๊บหนึ่ง อาจจะเสียเวลาแป๊บหนึ่งขอไปเอาดาบไฟก่อน คือดาบไฟมันเวลาตี monster มันติดไฟไง มันก็จะเลือดลดไงฮะ อันนี้คือตอนแรกไป Nether มาไง แล้ว ลืมเปลี่ยนดาบคืน ดาบก่อนหน้านี้ผมเก็บไว้ไหนอะ นี่ป่ะ โอเคฮะ เปลี่ยนดาบปุ๊บ sharpness เก็บไว้ฮะ โอเค เอาดาบไฟแล้วกัน เดี๋ยว sword ผมเขียนผิดนี่หว่า ไอ้ซอสมันต้อง SWORD นี่หว่า นี่มันตัว T เฉยเลย โอ้โห โคตร fail อ่ะ ตั้งชื่อผิด เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เปลี่ยนชื่อก่อน Fire Sword มันไม่ได้อ่านว่า sword นะฮะมันต้องอ่านว่า sword นะฮะ Fire sword นะฮะ แต่มันติดปากไง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านว่าซอส อีท่าไหนโอเคฮะ ดาบไฟพร้อมใช้งานฮะโอเคฮะเก็บของที่ไม่จำเป็น โอ้ยไข่อะไรเยอะนักหนาเนี่ย ของเต็มกล่องเนี่ย เอานี่ก็ไข่อีก รวมกันไป เอาไข่ออกมา ปลาไข่ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เลเวล150 enchant rename ชื่อทีนี้เลเวลลดเลยเหรอโอ้โห ลดได้โหดร้ายมากโอเคฮะไม่เป็นไรฮะเลเวลมีก็ใช้ไปบ้างฮะเผื่อแบบว่าตายแล้วเดี๋ยวจะมาเสียใจภายหลังอะไรเงี้ยแบบเลเวลเหลืออยู่5อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังนะฮะ เพราะว่าไป The End น่าจะอาจจะมีโอกาสตายบ้างแหละนะก็ต้องทำใจไว้บ้างฮะโอเคฮะมาถึงฟาร์ม slime ของเราแล้วนะฮะปาได้ยังอีกนิดนึงอีกหน่อยนึงดูดิว่ามันจะพาไปที่เดิมหรือเปล่านะฮะ โอเค จะปาแล้วนะ ปิ้ว เฮ้ยมันพาไปอีกทิศเฮ้ย มันพาไปด้านนู้นน่ะ อ้าวสนุกแล้วดิ หนึ่ง ตรงนู้นก็พาไปทิศนู้นพอมาตรงนี้มันก็พาไปตรงนั้นเอาละสนุกละสนุกละ แสดงว่าแถวนี้เป็นจุดศูนย์กลางของ Stronghold ชัดๆฮะมีอีกที่หนึ่งฮะที่เรายังไม่ได้ไปฮะบริเวณ snow นั้นนั่นเองฮะ ไปดูกันดีกว่า โอ้แม่เจ้า มันแบบว่าอลังการจริงๆเลยปลา3จุด ไม่เหมือนกันสักจุด <laughs> ขอบคุณมากฮะโอเคฮะเราเอาสุนัขไปเป็นเพื่อนดีไหมอ่ะ เราจะเป็นการพามันไปตายหรือเปล่าอ่ะ ไม่ต้องเอามันไปหรอกเนาะเดี๋ยวมันตายเนาะสงสารให้มันนั่งเฝ้าบ้านอยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเค ม้าหายใช่ฮะม้ามันเดินเล่นหายไปแล้วฮะ ตอนนี้คือใช้การเดินเอา อ่ะลงตรงนี้แล้วกันอ่ะลงมีอีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้พาไปฮะรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งรอหน่อยหนึ่งใช่ฮะบริเวณตรงนู้นใช่บริเวณสโนว์ตรงนั้นผมยังไม่ได้พาไป ขอเวลา เดินแป๊บหนึ่งมันน่าจะไกลอ่ะรถผมขอไปเอารถแป๊บหนึ่ง รถอ่ะ รถติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกรถไม่ต้องเอาหรอกฮะเพราะว่าถนน เอ้ยเอาเถอะ ทำรางหน่อยเถอะเอ้ยทำรถรางหน่อยเถอะ เอาไงดีฮะวิ่งกลับไปเอาใช่ไหมฮะ โอเคได้เอาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งวนอยู่แค่นี้ฮะวันๆไม่ทำอะไร ในด้านซ้ายตรงนี้มีรถรางไหมเอ่ย ไม่มีแต่ไม้ขอบคุณครับทำรถรางจากไม้ได้ไหมอะ <laughs> แบบทำจากไม้ได้ไหมขี้เกียจไปเอาเหล็กมากเลยโอ้เดินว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 ้า โอเค เราได้รถรางมาแล้วนะฮะ เรากำลังมุ่งหน้าไปยังเมือง Snow นะฮะ ซึ่งอยู่ไกลมาก <laughs> เดี๋ยวลองปาเป็นระยะแล้วกันนะฮะ ก็มีรถรางก็ดีกว่ามาวิ่งแล้วกัน โอเคไหมโอเคฮะ เราจะล่อเดี๋ยวพอไปถึงทุ่งหญ้าข้างหน้าปุ๊บก็เดี๋ยวทดลองปาดูแล้วกันนะฮะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวพอลงข้างหน้าปุ๊บก็ลองปาดูแล้วกันว่ามันจะพาไปที่ไหนนะฮะ เวลาเราลองให้ครบทุกจุดเลยฮะ โอเค จะปาแล้วนะปุ๊บ เอ้ย จอด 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 ไม่จอด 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 มันบอกมันจอดแล้ว <laughs> โอเค ปานะ โอเค เฮ้ย มันไปทิศนู้น เฮ้ย โอเค เราไปทิศนู้นดีกว่า เพราะตรงนี้เรามีถนนอยู่แล้ว ผมขี้เกียจ คือประเด็นคือขี้เกียจลุยป่า เพราะว่ากลัวหลงนะฮะ โอเคฮะ วิ่งไปข้าง มันไปทิศนู้นใช่ไหมฮะ โอเค เราตามมันไปฮะ ตรงนี้แหลกนิดนึงฮะ เพราะเนื่องจากว่าตรงนู้นมัน unload นะฮะ โอเค เข้าสู่เขตนอกเมืองแล้วฮะ ต่อไปนี้จะเป็นจุดที่ว่าเกมรื่นมาก มีความสุขนะฮะ ตรงนั้นมันเป็นแบบเมืองเขาเรียกว่าเมืองหลวงนะฮะ มีความแหลกเป็นพิเศษนะฮะ ตอนนี้เราออกนอกเมืองเรียบร้อยแล้ว ความแหลกจะน้อยลงฮะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้มันเป็นภูเขาใช่ฮะ ผมถางไปฮะ ถางไป มีแผนว่าจะสร้างอะไรอะฮะ ตอนแรกก็คิดว่าจะสร้างเป็นฟาร์มไก่อะฮะ ฮะ โอเคครับ ขอบคุณฮะ ถนนสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะฮะ This is the end of the line. Thank you for choosing MRT. Thank you. <laughs> ลองปาดูฮะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ มันไปที่ตรงนู้น มันไปที่ตรงนู้นฮะ มันไปที่ตรงนู้นฮะ ไปกันต่อ วิ่งไป วิ่งไป พระอาทิตย์จะตกพอดี ถ้ามันไปถึงเมืองหิมะนะฮะ เราอาจจะได้เจอตัวที่ชื่อว่า Slay นะฮะ ตัว skeleton ธนูนั่นเองอะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่โหดมากนะฮะ ตอนนี้คือแบบในทะเลทราย หรือในเมืองหิมะนะฮะ จะมี monster โหดเพิ่มมากขึ้น โอ้ย ไม่อยากจะคิดเลย แล้วเกิดสมมุติมันอยู่ใน ถ้าเกิดสมมุติ Stronghold มันอยู่ในเนี่ย โอ้โห แย่เลยดิ เพราะว่าใน Stronghold มันก็มืดด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่เอานะ ตัวนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะ ผมขี้เกียจ ยังงบไม่พอฮะ ขนแกะหมดฮะ มีแต่ cobblestone นะ ก็เลยวาง cobblestone ไปก่อน โอเคฮะ เดี๋ยวไปปลาข้างหน้าแล้วกัน หรือปลาตรงนี้ก็ได้ โอเค ปลาตรงนี้นะ หนึ่ง สอง โอ้ มันไปที่ตรงนู้นแล้ว เอ้ย Eye of Ender เก็บได้ด้วย <laughs> โอเคฮะ มันพาไปตรงเมือง snow ฮะ ตรงนี้มันยังมีถนนอยู่ พอคุยกันได้ฮะ ไปตรง snow กันเลยดีกว่าฮะ ไป กับ โอเค ไป มาดูกันดีกว่า มันจะเป็นยังไง โอ้แม่เจ้า โอ้ โอ้แม่สาวน้อย <laughs> โอ้ snow โอ้มืดแล้ว โอ้ สเลมาแน่นอน โอเคฮะ ลองปาดูนะฮะ ปากเขาให้ 1 2 โอเคฮะ มันไปที่ตรงนู้นฮะ เอาละ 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 แถวนี้ผมสำรวจบ่อยฮะ ไม่เป็นไร แถวนี้มันมีไฟแปะท็อตอยู่ monster เกิด มีสิทธิ์เกิดไหมมีฮะ แต่ค่อนข้างน้อย แต่อย่างน้อยคือมันเป็นพื้นที่โล่งไงฮะ แล้วก็มีความสว่างพอสมควรนะฮะ ก็พยายามแปะท็อตให้มันสว่างอยู่นะ เราลุ้นกันดีกว่าทดลองปาดูนะฮะ 1 2 โอเคฮะ มันไปที่ตรงนู้นนะฮะ อืดแล้วก็ โอเคฮะ ยังใช้งานต่อได้ฮะ ปักท็อตต่อไป ปักท็อตต่อไป แถวนี้ต้องปลอด monster ชึบ ปาแง้ว โอเคฮะ มันไปทิศตรงข้างหน้านั้นฮะ แล้วมันก็ป้องออกมาฮะ โอ้ เดี๋ยวผมเผลอกินแอปเปิลทองอีก โอเค กินไก่ไปแล้วกันฮะ โอเคฮะ แถวนี้เริ่มมืดแล้วนะฮะ โอเค ผจญภัยกันต่อ มีขยะอาฝากของไว้ก่อนแล้วกัน โอเค สเลย์ไม่เกิดนะฮะ โอเค ไหนลองปาดูแล้วกัน 1 2 หายไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ มันไปอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อ๋อ มันอยู่นี่ เฮ้ย น้องเขียว เฮ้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  you I don't want a girlfriend yeah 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 อาจจะเจอกันเจอกันใช่ใช่ <laughs> โอ้ ทำไมเราไม่ใช้ดาบตีอ่ะ <laughs> เอาท็อตตบ creeper ทำไมเนี่ย เอ้เฮ้ you โอเค โอเคฮะ ซอมบี้เกิดแล้วนะฮะ ซอมบี้เกิดนะ ซอมบี้เกิดนะ เรื่องของซอมบี้มันฮะ เรื่องของซอมบี้มัน เรื่องของซอมบี้มันฮะ เราไม่เกี่ยว creeper ด้วยเช่นกันนะฮะ โอ้ creeper เยอะมาก เป็นพิเศษเลย เจ เอ้ย ปา Eye of Ender อีกรอบหนึ่งฮะ แล้วพิกเราซอมบี้มาละจื้อจื้อมันไปด้านนู้นฮะ อะไรเนี่ย พอมาตรงนี้มันก็ไปตรงนู้น พอตรงนู้นมันก็มาตรงนี้ เอาสักอย่างเหอะ โอเคฮะ ซอมบี้เรียกเพื่อนมาแล้วฮะ สักจุดเถอะ ขอเหอะ ขอร้องเหอะ สักจุดเถอะ เอาหายไปไหนกัน เฮ้ย มันมุดลงไปแล้ว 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 รออะไรล่ะ เจาะดิ มันขึ้นมาละ มุด มันตรงนี้แหละ ลง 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 อุ้ย น้ำลายกระเด็น ลงเลย ทำไมต้อง นี่ที่ขุดก็มีดีๆไม่ใช้ แป๊บนึงนะฮะ ส่อง สแกนรอบๆตัวก่อน ว่ามันปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัย ขอ ทำสัญลักษณ์โลโก้อะไรไปก่อน เอ้ย มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มันน่าจะอยู่แถวๆตรงนี้ฮะ จัดไปอย่าให้เสีย แป๊บนึงนะ นี่ตัวอะไร skeleton ใช่ไหม skeleton ธรรมดา โถนึกว่า สเลย์ไอ้ เอ้ย ไม่ตายสักที โอเค เราเคลียร์จุดให้เรียบร้อย ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ไม่ตาย เกือบไปแล้ว โอเค เคลียร์จุดก่อนให้เรียบร้อย แล้วก็ ผมว่าทั้งคืนคงไม่ต้องเริ่มนานแล้วล่ะ โอเคฮะ เมื่อกี้เราเจาะตรงไหน เมื่อกี้เราเจาะตรงไหน เราเจาะตรงนี้ใช่ไหมฮะ โอเคฮะ ผมจะทำสัญลักษณ์ ต้องมองมีก็คือไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ตั้งตั้งตั้งนะฮะ โอเคฮะ ตัวนี้คือจุดทางลงนะฮะ จัดไป อย่าให้เสีย creeper เยอะจัง headshot โอเคฮะ จัดไป ลงกันไปเลย เอ ตันตาดาดัน บัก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 ตันตาดาดันตันตัน อุดไปก่อน ตันตันตัน โอเคฮะ ขณะนี้นะฮะ เรากำลังลงไปยังเบื้องล่างนะฮะ ซึ่งข้างล่างนี้มันจะต้องเป็น Stronghold เป็นที่แน่แท้ มั้งนะ ลองปาดูฮะ มันมุดลงไปข้างล่างนี้นะฮะ โอเคฮะ มุดกันต่อไปฮะ ยูเทิร์นฮะ ยูเทิร์นฮะ ยูเทิร์น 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 ยูเทิร์นฮะ ยูเทิร์น เหล็กอยู่บนหัวฮะ ช่างมันฮะ ผมไม่สนใจแล้วฮะ ตอนนี้ผมใจ Stronghold มากกว่า ยูเทิร์นฮะ ยูเทิร์น ลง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  เหล็กอะฮะ ช่างมันฮะ ไม่สนนะฮะ นั่นแหละฮะ ตามเคยฮะ มืดฮะ ปักทอดฮะ จัดไป ตึงตึงตึง gravel ขยะ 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 ออกไป ออกไปหมด โอเค ตึบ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  ตึบตึบตึบ อ่ะ ปลายัง อ่ะ ลองปลาดูนะฮะ เอ้ย มันลงไปตรงๆอีกแล้วฮะ ตึบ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  ตึบตึบตึบ จัดไป มันลงไปตรงนั้นใช่ไหมฮะ งั้นเราก็ ยูเทิร์นฮะ ยูเทิร์น ยูเทิร์น ยูเทิร์นฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง 35 นะฮะ ลงกันต่อไปฮะ ลงกันต่อไป ของในตัวเต็มแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าผมจะเอายากันไฟมาทำไม ไม่เข้าใจตัวเองเลยจริงๆ ไม่เป็นไรของเต็มก็ช่างมัน เฮ้ย เฮ้ย What is this? This is a stronghold. This is a stronghold. Yo เย่อโยอโยเย่เย่เย่ ระวัง silverfish ด้วยนะฮะ โอเค จัดไป นี่คือ Stronghold เราเจอนายแล้วดีใจจุงเบย โอเค ผมกำลังหาจุด landing ลงอยู่ฮะ กำลังหาจุด landing ลงอยู่ลงตรงไหนดี โอเคฮะตอนนี้ซอมบี้เริ่มเกิดแล้วนะฮะ เอาละฮะเครื่องเริ่มอุ่นแล้วฮะเครื่องเริ่มร้อนแล้ว เอาแล้วสิ เอาแล้ว พร้อมยัง ยังอ่ะพร้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึด โอเคฮะเป็นการเปิดตัวที่สวยมากฮะ ไปต่อได้ไหมฮะ ไปต่อไม่ได้นะฮะขึ้นมาทำไมเนี่ยโถ ตกใจ อะไรเนี่ย บ้านี่มาได้ไงเนี่ย โคตรหลอนเลยอะ หลอน โอเคฮะตั้งสติตั้งถุงกาวและไปกันเลย เฮ้ยบึดจำบึดจะบึดจะบึดบึดจะบึดลงอีกแล้ว ขอเคลียร์ทางตรงนี้ก่อน บึดจำบึดจำบึดจำบึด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  บึดบึดลงขนลุกขนลุกขนช่างขนลุกขนลุกลุกลุกเลยนี่ผมนี่ลุกเลย โอ้ยโอ้ย silverfish มาเอ้ยอยากคิดจะสู้กับมันเชียวล่ะ สู้ได้ไหม เออแย่แล้วผมว่าผมเรียกเพื่อนมันมา โอเคแป๊บนึงนะ โอเคฮะถ้านัดเดียวจอดยังพอคุยกันได้ฮะแต่เกิดสมมุติเราไปตีแล้วมัน เป็นเสียงเจ็บแบบแชวอะไรประมาณนี้มันจะเรียกเพื่อนตามมาด้วยนะฮะ โอเค creeper นะจ๊ะ creeper นะจ๊ะ creeper นะจ๊ะ creeper ไม่นะเอาอยู่กันคนละห้องเหรอลูกอ้าวขอโทษ creeper เหรอเฮ้เฮ้ เฮ้ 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 โฮโฮ โฮ โฮ อ้าวหายไปไหนล่ะมันตายแล้วอ้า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 ว โอเค เจอ Stronghold แล้วเดี๋ยว ตั้งติก่อนตั้งถุงตั้งถุงกาววางสติ ตั้งสติวางถุงกาวโอเคฮะปักท็อตชึบชึบโอเค ฮึบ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 เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหแม่เจ้าโอ้แม่เจ้า silverfish ทำไงดีอุดก่อนอุด โอเค พระเจ้าทรงโปรดฮะขัดจมูก เราเจอ ทางเข้า Stronghold เรียบร้อยแล้วฮะอ่าฮะ อันนี้เป็นทางไปไหนเนี่ย เราเจอทางไปทางเข้า Stronghold เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมอ๋อโอเค แหลมเลิศจริงๆฮะเหลือที่เหลือนะมันจะเป็นทางหลอกฮะอันนี้ก็เก็บไว้งั้นแหละคงสภาพเอาไว้แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย skeleton เดี๋ยว เอ้ยตกใจอะไรเนี่ย ยุ่งอะไรด้วยเนี่ยยุ่งจริงๆเลย นี่ เดี๋ยวตรงนี้ก็ ค่อยมาเคลียร์กันภายหลังก็ได้ฮะ ทำไมเสียงซอมบี้มันดังจัง ฮัลโหล เอ้ยมีทองขอก่อนแล้วกัน โอเคมีทางไหนที่ผมยังไม่ได้ไปอีกไหมทางพวกลงข้างล่างตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วนะ ตรงนี้เคลียร์ไหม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 อ๋อไม่ตรงนี้ไม่มีอะไรเอ้ยมาจากไหนอีกแล้วนี่โอ้ย warp มาจากไหนเนี่ย ชอบ warp มามันน่าจะเดินลงบันไดอ๋อตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์ทางตรงนี้ เคลียร์ให้เรียบร้อยเคลียร์ให้เรียบร้อยขวามือซ้ายมือหน้าหลังกำลังหัน ซ้ายขวาหน้าเดินพูดไปอย่างนั้นแหละ พูดแก้เงียบฮะ จึบจึบจึบนี่มันมาจากห้องมืดๆอย่างนี้นี่เองมันมาจากห้องมืดๆอย่างนี้นี่เอง สวัสดีครับเอ้าซอมบี้เราเคยรู้จักกันหรือเปล่าเราว่าเราไม่เคยรู้จักนายนะ โอเคฮะ มันชักลึกเกินไปละ มันลึกเกินไปละ ถ้า เราอาจจะหลงทางได้นะฮะ ปิดประตูไว้ก่อน ทางไหนที่มันไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันฮะแต่ผมขอยุ่งแป๊บหนึ่งขออยากรู้ขอรู้อยากขออยาก ขอดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างโอเคฮะตรงนี้ห้องสมุดใช่ไหมฮะอุดไปเลยฮะห้องสมุดเราไม่สนใจฮะ หนังสือฮะไม่สนฮะ เอาเฉพาะจุดเอาเฉพาะพระเอกของเราก็พอละก็คือทางนั้นนั่นเองฮะโอเคฮะจำไว้นะฮะก็คือลงบันไดมาตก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 นะฮะเดินมาตรงนี้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ย อ๋อนายเดินขึ้นบันไดมาใช่ไหม อ๋อ ทำดีฮะทำดี โอเคฮะคือผมควรจะปักท็อตให้สว่างให้หมดใช่ไหมฮะ งั้นมันจะชอบเดินมาจะเอ๋อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แครอทช่างมัน อมเอาแครอทมาฝาก อยากให้คุณได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง อีกแล้วปิดประตูใส่หน้าเลย ลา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  โอ้โหโหโหโอ้โหอุดอุดอุดไปไม่สนแล้วล่ะ เอเอเอช่างมันเป็นไร <laughs> ช่างมันโอเคฮะเราอุดตรงนี้ นี่นี่นี่ทำตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละข้างหน้านี้แหละ ตรงนี้นี่เอง ก่อนเราจะจบรายการในครั้งนี้ก่อนจะปิดคลิปในครั้งนี้ฮะเดี๋ยวผมเช็คก่อน โอเคตรงนี้ไม่ใช่ silverfish นะฮะโอเคฮะเราเจาะตรงนี้เจาะเข้าไปฮะเจาะ เจาะฮะ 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 อุดฮะ ขุดฮะโอเคฮะ ผมกำลังจะทำอะไรนะฮะ ก็คือข้างล่างตัวนี้เป็น silverfish ถูกต้องไหมฮะโอเคฮะตัวนี้เป็นลาวานี่หว่าโอเคฮะผมต่อเป็น cobblestone ไปละกันนะโอเคฮะเป็น cobblestone ต่อไปอย่างนี้ต่อไปต่อไปอย่างนี้ ติงติง ติงคือทำไงก็ได้อะคือผมจะเก็บไอ้ฟาร์ม silverfish ตรงนี้เอาไว้นะฮะเพื่อเอาไปใช้โอกาสต่อๆไปในภายภาคหน้านะฮะ ซึ่งตรงนี้ฮะเราจะต้องทำอะไรบ้างฮะตรงนี้ฮะใช้ Eye of Ender ฮะคลิกขวาที่มันฟึบนะฮะใส่ให้เข้าไปให้เรียบร้อยครบทุกช่องนะฮะ โอเคบอ เข้าใจบอ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เรากำลังจะครบแล้วเอาละเอาละเอาละ จึบจึบ จัดไปโอเคปักท็อตนิดนึง เอ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่ว่าแบบบุก Stronghold ได้รวดเร็วมากฮะโอเคฮะใส่เข้าไปฮะ1อัน3อันแล้วใช่ไหมฮะก็ตึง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  ตึง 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 เหนื่อยใจ โอเคฮะตอนนี้นะประตูของเราเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะระวังเราตกลาวาตรงนี้ด้วยแล้วกัน ประตู Nether ของเรา ประตู The End ของเราเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอ้ยแล้วทำไม silverfish มันไม่เกิดแล้วเหรออ๋อเพราะว่าเรา มันเกิดไม่เกิดก็ช่างมันละกันฮะแล้วเดี๋ยวภายภาคหน้านะฮะเราจะกระโดดลงไปในนี้กันนะครับแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้ฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ Stronghold เย้ ผ่านภายในคลิปเดียวเป็นไปได้ยังไงสุดยอดมาก สุดยอดเทพเมพขิง ขอแอปเปิลหน่อยแล้วกันฮะเอาไว้ทำแอปเปิลทองฮะเดี๋ยวในภายภาคหน้านั้นนะฮะแล้วตรงเนี้ยเราไปหรือยังตรงนี้เราไปแล้ว คือตรงไหนไม่เกี่ยวอุดไปเลยฮะจะได้ไม่ต้องหลงด้วย อย่างตัวนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมอุดไปฮะ เหมือนแบบเป็นทางปิดตายอ่ะแบบไม่ต้องไปอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวหลงตัวนี้ปิดตายไป ตรงไหนไม่เกี่ยวปิดตายไปให้เรียบร้อยตรงนี้ไม่เกี่ยวปิดตายไป ตรงนี้ก็ปิดตายไปด้วยเช่นกันเพราะว่าไม่ใช่ทางนี้ฮะ ตัวนี้ก็ปิด ไปเช่นกันฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือทางเดียวแล้วก็คือทางตรงนี้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้จบคลิป นะฮะ ภูมิใจมาก Stronghold นะฮะ เจอเรียบร้อยแล้วนะฮะ จริงๆแล้วในโลกหนึ่งโลกเนี่ยมันมี Stronghold ทั้งหมด 3 ที่นะฮะ ก็ระหว่างที่ปาเห็นไหมฮะ ปา 3 ที่มันพาไปคนละที่เลยนั่นแหละฮะ แสดงว่าแบบ เราอยู่แบบจุดกึ่งกลางจริงๆฮะ โอเคฮะ ออกมายังโลกภายนอกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ้ย มีความสุขจุงเบยนะฮะ แล้วเดี๋ยวในภายภาคหน้าฮะ เราจะไปบุก The End กันนะครับ ซึ่งเราจะมีชีวิตรอดกลับมาหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเคฮะ จบคลิปรอบที่ 3 4 5 แล้วนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย ไม่ได้ แป๊บนึงนะ บ๊ายบาย ขอบคุณมาก